อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับน่ะ
สวัสดีครับ จิมมี่ครับ
นั่นนั่นนั่น
จิมมี่ลูกแม่เล็กครับ
นั่นสวัสดีครับ
กับไผก่อ
ปันปัน
กับพ่อใดก่อครับ พ่อใดนอ พ่อซื้อหยังนอ
สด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 เว้ย
พ่อหยัง
สดมั่งนะสดบ้าง
พ่อแพนดี้
สดเบิ่งแม่ด่ะสดเบิ่งนั่นนั่นนั่นแข่งกันแข่งกันกันอย่าตีไว้ไว้โอ้ยอย่าปีกิน
จิมมี่สิมากิน มากินบักมะนาวโฮเขาเอิ่นมะม่วงหาวมะนาวโฮครับ
เอาเด้อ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  อ่ะสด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 
เอ้ากินเบิ่งล่ะ
ส่งเลย
สมหลาย
อ่ะสดบัดนี้สดสดเด้อเด้อเด้อแบตสิเบิดอีกนั่นฟ้าวสดใส่ปาก
อ้าว อ้าวโอเคครับ อ๋อ
เดี๋ยวแน่นะโอ้ไปยิงเอาก่อนซะหน่อยนั่นเด้อเด้อแน่
หนึ่งสองสาม
บ่กิน
โอ้ยคุณหยอ
มันย่อยแล้วนั่นสด
ฟ้าวสด
เพชร
แม่นั่นแล้วไปเอาแจวใส่ก่อนมันก็เอาเล่ตะนวยมันที่เขา
กินหลายหน่วยแล้วมันเสีย
กินแบบไหนครับ กินแบบตาบ่ให้หวาน
แต่มันก็แสบอยู่เนาะ
กินแบบไหนครับ
สดใส่สดใส่เดี๋ยวยำให้ไปยิงเบิ่งนั่นนี่ไว้บ่ต้อง
สดตะนวยมันนั่นตี้อย่าไปเอาแจวลงก่อนตี้
เอาต้นหน่วยมันนั่น
เออ
เออเอาต้นหน่วย
กินจังไหนเนาะทีนี้เนาะ กินจังไหนเนาะทีนี้ อื้อหือ
พูนหันหน้าไปพูน
บ่ได้มีความสมเลย
พูนหันหน้าไปหาไอ้ต้อมพูน
บ่ได้มีความสมเลย
หัวเสือ
ยำเบิด
ลองกินเบิดหน่วยเบิ่ง
เอาหน่วยมันใส่แบบนี้
กินให้มันเบิดน่ะ
กินเบิดบ่
เอาหน่วยมันใส่เลยแบบนี้
คือผสมว่ะ
กินเบิดบ่
เดี๋ยว
โอ้โห บ่สมเลยเว้ย เบิ่งกินลูกใหญ่ๆเบิ่งกินลูกใหญ่ๆเด้อ
ตาเสยเลย
โอ้ยเอาเว้ยเดี๋ยวเป็นเอาเว้ย
กินลูกใหญ่ๆ
เนาะ บ่อันนี้เป็นได้หักเอาพะโล
อืม
โอ้ยกินเบิดหลายหน่วยละขี้แตกแล้วบัดนี้
มันสิบ่เป็นสิบพุ่นแหล้วนี่
<laughs>
เดี๋ยวบ่มีกิน เฉยๆ
อืม
โอ้ไปเถิน
คือบ่มีความสมเลยวะจิมมี่กิน โอเคครับ จบคลิปแล้วครับ กินหมดลูกไหมครับ
เว้อของกู
จบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม <laughs> เบิ้งแขวเนี่ย
<laughs> เขียว
เบิ้งแขวสวยเนี่ย
โอ้ย
เบิ้งแขวสวยเนี่ยครับ
<laughs>
บ๊ายบายเนี่ยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จบ
บ๊ายบายบายเรา